ตอนที่เก้าสิบเอ็ด การอุบัติ แล้วสมมติอีกนะครับ สมมติว่าเสร็จภารกิจแล้ว โลกเข้าสู่ยุคพลังงานใหม่แล้ว ผมยังสามารถกลับมาที่นี่ได้อีกไหมครับ
แน่นอน เธอจะเลือกอยู่ที่นั่นจนหมดอายุขัย หรือจะเลือกกลับมาที่นี่ทันทีก็ได้ เพราะมันเป็นสิทธิ์โดยสมบูรณ์ของเธอ เธอเพียงแค่แจ้งความประสงค์ว่าจะกลับมาเท่านั้น แต่ถ้าหากเธอเลือกที่จะอยู่บนดาวโลกของเธอต่อไป มันก็ยังมีงานที่เธอและเหล่าพลเมืองที่เหลือรอด ต้องทำอีกหลายอย่าง ตามแต่ที่เธอจะเลือก หนึ่งในนั้นคือการสร้างประชากรโลกยุคพลังงานใหม่ หรือการให้กำเนิดรูปธรรมที่จะมาจากแดนสุญญาตาเป็นครั้งแรก ประชากรที่จะเกิดใหม่นี้ จะเกิดมาพร้อมกับรหัสทางพันธุกรรมใหม่ โดยพวกเขาจะมีอายุขัยที่ยืนยาวมากขึ้น และมีสมองที่ทำงานสอดประสานกับโครงข่ายแม่เหล็กโลกใหม่นี้ได้อย่างยอดเยี่ยมมากขึ้น ผลลัพธ์ก็คือ มนุษย์ยุคใหม่จะฉลาดกว่าเดิมอีกหนึ่งเท่าตัว เวลานั้นประชากรที่เหลือรอดจากภัยพิบัติทั้งหมด จะต้องร่วมแรงร่วมใจกันผลิตพลเมืองรุ่นใหม่นี้ให้ได้มากที่สุด ดังนั้น ในโลกยุคพลังงานใหม่ที่จะถึงนี้ กฎเกณฑ์ทางสังคมเกี่ยวกับเรื่องการมีคู่ครอง จะต้องเปลี่ยนไป กฎเกณฑ์เรื่องการมีผัวเดียวเมียเดียว อาจจะต้องยกเลิกไปชั่วคราว อย่างน้อย ร้อยถึงสองร้อยปี หรืออาจจะนานกว่านั้น เหตุเพราะว่าประชากรของโลกตอนนั้น จะมีจำนวนน้อย แต่โลกต้องการพลังงานขับเคลื่อนจำนวนมาก อันเกิดจากค่าของสนามแม่เหล็กที่เพิ่มขึ้น ดังนั้นจากการคาดคะเนของฉัน โลกยุคพลังงานใหม่ จะต้องมีจำนวนประชากรที่เหยียบยืนบนพื้นผิวดาว อย่างน้อยที่สุด คือสามในสี่ของปัจจุบันถึงจะเพียงพอ ปัญหาของเราตอนนี้คือ ปัจจุบันคนบนดาวโลกของเธอเนี่ย มีคนที่รู้ว่าตัวเองเป็นใคร มาจากไหน มาทำอะไร ทำอย่างไร และจะไปที่ไหนนั้นน้อยมาก มีอยู่แค่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ถ้าสถานการณ์ยังคงเป็นเช่นนี้ต่อไป จนถึงวันสุดท้าย แห่งการเปลี่ยนยุค ผู้คนอาจจะตายเกือบหมดโลก และทั้งหมดของจำนวนคนที่ตายนั้น จิตวิญญาณอาจไม่มีโอกาสได้กลับมาเกิดอีกเลย ซึ่งจะเท่ากับเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของจักรวาล และถ้าประชากรโลกตอนนั้น เหลือไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โลกก็จะตกอยู่ในอันตรายอย่างยิ่งยวด การหมุนของโลกจะไม่สม่ำเสมอ ขั้วแม่เหล็กเหนือใต้ จะหมุนพลิกกลับไปกลับมา สนามแม่เหล็กโลกที่ใช้ป้องกันเศษขยะอวกาศก็จะอ่อนแอ ทุกสิ่งทุกอย่างจะวิปริตแปรปรวนจากสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ไม่สามารถดำรงอยู่ได้อย่างต่อเนื่องอีกต่อไป มันจะเป็นปฏิกิริยาลูกโซ่ที่ส่งผลอันใหญ่หลวงต่อจักรวาลและเอกภพทั้งระบบ และนั่นอาจจะหมายถึงจุดจบของโลก และจักรวาลทั้งหมด ฉันไม่อาจจะยอมให้มันเกิดเช่นนั้นได้ ดังนั้น จำนวนประชากรที่ฉันต้องการให้คงอยู่ ในช่วงเวลานั้น อย่างน้อยที่สุดจะต้องมีหนึ่งในสามของประชากรทั้งหมดในปัจจุบัน หรือมากกว่านั้น
พอพูดถึงตรงนี้แล้วเขาก็หยุดพูดพร้อมกับหันมาจ้องหน้าผม ท่านคิดว่าผมจะสามารถทำภารกิจที่ท่านมอบหมายนี้ให้ท่านได้หรือครับ ผมเป็นแค่มนุษย์ตัวเล็กๆที่แทบจะไม่มีใครรู้เลยว่าผมมีตัวตนอยู่บนโลก นอกจากพ่อแม่และเพื่อนของผมเพียงไม่กี่คนเท่านั้น
หากเธอทำและพูดด้วยหัวใจ แห่งความรักที่บริสุทธิ์ เสียงของเธอจะดังก้องไปทั้งโลก
แล้วโลกเวลานั้นจะมีสภาพเป็นอย่างไรครับ
ถ้าทุกอย่างเป็นไปตามที่ฉันร้องขอไว้ต่อเธอ และเธอก็สามารถทำหน้าที่ปลุกคนเหล่านั้น ให้ตื่นขึ้นมาจากการหลับไหลได้สำเร็จ โลกของเธอจะกลับเข้าสู่โหมดการเริ่มต้นใหม่ทั้งหมด ทุกคนที่เหลือรอดจะมีชีวิตในแบบที่เธอเรียกว่า โลกอุดมคติ โลกใหม่นี้ จะไม่มีประเทศ ไม่มีศาสนา ไม่มีทหาร ไม่มีกฎหมาย ไม่มีนักการเมือง ไม่มีผู้ก่อการร้าย ไม่มีการเอารัดเอาเปรียบ โลกของเธอ จะมีแต่สันติสุข จะมีแต่ความรักความปรารถนาดีให้กัน ทุกคนจะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน กอดคอกันสร้างสังคมใหม่นี้ขึ้นมา ในกระบวนการก่อรูปของอารยธรรมใหม่นี้ ฉันไม่อาจจะปล่อยให้มันเกิดขึ้นเอง แบบตามมีตามเกิดอย่างเช่นในอดีตที่ผ่านมาได้อีกแล้ว ฉันต้องการผู้ที่จะนำแบบแผนที่ควรจะเป็นไป สร้างมันขึ้นมาใหม่ และคนคนนั้น จะต้องเป็นผู้ที่รู้แบบแผนเหล่านั้นเป็นอย่างดี โลกที่เธอเห็นอยู่นี้ คือต้นแบบที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เขาคนนั้นจะต้องเป็นผู้นำของมวลมนุษยชาติทั้งหมด เขาจะเป็นคนพาทุกคนที่เชื่อเขา ข้ามผ่านภัยอันตรายในช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้ เขาจะเป็นเหมือนคนในอดีตที่เธอเรียกเขาว่า ศาสดา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ ที่ท่านพูดมาทั้งหมดนี้ ท่านคงไม่ได้หมายถึงผมใช่ไหมครับ
ใช่ และไม่ใช่ ถ้าเธอไม่เลือกก็ไม่ใช่ แต่ถ้าเธอเลือกก็ใช่
คือถ้าผมเลือก แต่ผมไม่ได้ต้องการเป็นผู้นำอะไรอย่างที่ท่านบอกล่ะครับ
ไม่มีทางเป็นอย่างนั้นได้
ผมมีความประสงค์เพียงแค่ต้องการไปปลุกคนอื่นๆให้ตื่นขึ้นจากการหลับตามที่ท่านบอกเท่านั้น ผมไม่อยากเป็นอย่างอื่นนี่ครับ
เธออย่าวิตกไปเลย ความประสงค์ที่เธอมีนั่นแหละ คือเครื่องบ่งชี้ว่าเธอคือใคร มันจะยิ่งใหญ่หรือเล็กน้อย ไม่ใช่สาระสำคัญ มันสำคัญที่เจตจำนงของเธอ ศาสดาในอดีตของเธอ ก็ไม่มีใครต้องการเป็นแบบที่ว่านี้สักคนเหมือนกัน แต่เขาเป็นเพราะสิ่งที่เขาเป็น ไม่ใช่เขาเป็นเพราะเขาอยากเป็นนี่เธอเลือกแล้วใช่ไหม
เออ ผมคิดว่าทั้งหมดที่ท่านพูดมา มันก็เหมือนกับเป็นการบังคับให้ผมต้องเลือกอยู่แล้วไม่ใช่หรือครับ นี่คือการร้องขอจากพระเจ้า ผมไม่คิดว่าจะมีใครสักกี่คนในจักรวาลที่ได้รับโอกาสเช่นนี้ ผมว่าภารกิจนี้มันสำคัญที่สุดในชีวิตเล็กๆอย่างผม ถ้ามันเป็นความประสงค์ของท่าน และท่านก็เห็นว่าผมเหมาะสม ผมก็ไม่อาจที่จะปฏิเสธครับ
ฉันจะถือว่าสิ่งที่เธอพูดนี่คือการตอบตกลงนะ
ใช่ครับ เมื่อสิ้นเสียงของผม ทันใดนั้นภาพของเด็กหญิงตัวเล็กและห้องนอนที่ปรากฏอยู่ต่อหน้าผมก็มาลายหายวับไปทันที เหลือแต่เพียงห้องว่างๆสีขาวโพลนเหมือนกับตอนแรกที่เข้ามา และผนังห้องทั้งหมดที่แต่เดิมสว่างเหมือนกระเบื้องเคลือบสีขาวนวลๆก็เกิดเป็นแสงเรืองจากทุกๆด้าน มันสว่างจ้าจนผมต้องรีบเอามือป้องตาไว้อีกครั้ง หลังจากนั้นก็ปรากฏเสียงของบุคคลที่ฟังดูยิ่งใหญ่และมีอำนาจดังก้องกังวานขึ้นมา
ชายผู้นี้เท่านั้นที่เอาใจใส่ต่อคำกล่าวของเรา บัดนี้เขาได้อุบัติขึ้นต่อหน้าพวกท่านทั้งหลายแล้ว นับจากนี้เขาจะเป็นตัวแทนของเรา ขอให้ท่านทั้งหลายเรียกนามของเขาใหม่ว่า Areeya Metaya
สิ้นเสียงที่ดังก้องกังวานนี้ ภาพของวิหารทั้งหลังก็ค่อยๆจางลงจางลง จนหายไปต่อหน้าต่อตา ผมยืนหมุนตัวและมองไปรอบๆอย่างช้าๆ ด้วยความมึนงง ตอนนี้เหลือเป็นเพียงลานดินโล่งๆ ซึ่งสามารถมองเห็นทิวทัศน์ของภูมิประเทศได้โดยรอบ สามร้อยหกสิบ องศา ผมยืนตะลึงกับสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่นานหลายนาที ประกอบกับตอนนี้เป็นเวลาใกล้เช้า ท้องฟ้ากำลังเริ่มเปลี่ยนเป็นสีชมพูอ่อนๆ สายลมเย็นๆพัดมาปะทะใบหน้าและร่างกายผมทันที สิ่งที่ผมได้เห็นไปเมื่อสักครู่นี้มันคือของจริง ไม่ใช่ภาพลวงตา ตลอดเวลาที่อยู่ในวิหารไม่มีลมพัดมาโดนหน้าผมเลยแม้แต่ครั้งเดียว ผมค่อยๆเดินก้มหน้าลงมาจากยอดเขาแห่งนั้นอย่างช้าๆ ด้วยอาการมึนๆชาๆ ผมรู้สึกว่าตัวเองนั้นเบาหวิว เหมือนกับคนอดนอนมาหลายวัน และอีกความรู้สึกหนึ่งที่ปรากฏชัดคือ เกิดอาการสับสนกับตัวเอง เกิดอาการกระอักกระอ่วนแบบไม่รู้ว่าจะดีใจหรือเสียใจกับสิ่งที่ผมเพิ่งรับปากกับพระเจ้าไป ผมเดินลงเขามาด้วยสายตาที่เหม่อลอย ไม่ได้สนใจสิ่งแวดล้อมใดๆ ทั้งๆที่ดวงอาทิตย์กำลังเริ่มทอแสงฉาบทาบนท้องฟ้า เกิดเป็นภาพที่สวยงามตระการตายิ่งนัก เมื่อผมเดินลงมาถึงบันไดขั้นสุดท้ายก็พบว่ารุทร ฟรีทัศและเฮฟเฟ่ได้มายืนรอผมที่เชิงบันไดแล้ว ก่อนที่ผมจะทันได้พูดอะไร รุทรก็ชิงพูดขึ้นมาก่อน
ผมขอบคุณแทนดวงจิตวิญญาณทุกๆดวงในการตัดสินใจเลือกของคุณครั้งนี้นะครับ คุณ Areeya Metaya
ครับ พูดจบ ผมก็เงยหน้าขึ้นมองพวกเขา
พวกผมก็ขอบคุณเช่นเดียวกันครับ
พวกผมก็ขอบคุณเช่นเดียวกันครับ